สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้อยกับลูกสาวจะมาทำผัดกะเพราหมูจ้ะ ไม่ได้ทำอาหารให้ดูหลายคลิปแล้ว วันนี้ก็เลยจะจัดสักหน่อยทำเลยลูก
ทำเลยเนาะ
<laughs> ลูกสาวเขาจะหัวเราะ แค่พาเปิดหัววิดีโอหัวเราะจนแบบ <laughs> เปิดไม่ได้เลยจ้ะ
พอแล้วไปเลย
ดูดิ เขาเห็นกล้องแล้วเขาจะหัวเราะจริงๆนะนี่คือเบื้องหลังที่น้อยทำวิดีโอ จ้ะพริกกับกระเทียมนิดเดียว บ้านนี้ไม่กินเผ็ดจริงๆจ้ะกินได้แต่น้อยคนเดียวเรื่องกินเผ็ด เขาจะใส่หอมเยอะเห็นไหม ตอนผัดใส่น้ำมันนิดเดียวจ้ะผัดหอมผัดกระเทียม เนี่ยเดี๋ยวน้ำมันหมูก็ออกเนาะ ดูครัวเธอแต่อย่างรกเลย เพิ่งไปซื้อของตลาดเอเชียมาจ้ะกลับมาก็มาทำกับข้าวนี่แหละ ใส่กุ้งด้วยจ้า กุ้งนี่น้อยนับไว้นะจ้าคนละ4ตัว จะปรุงก็เสร็จแล้วน้ำมันหอยซอสฟ้าเขียวน้ำปลา น้ำตาลนิดนึงผงชูรสก็เสร็จแล้วจ้า
แม่เราชิมแล้วเหรอ หมูสับอร่อยนะ ใส่หมดเลยเหรอ
จ้ะใส่ใบโหระพาแทนใบกะเพราลูกสาวเรียกมาชิมจ้ะ ถ้าไม่บอกไม่อร่อยแล้วลูก
ก็ปรุงไง
จ้ะ <laughs> เขาปรุงใหม่ใช่ไหมลูก จ้ะเสร็จแล้วปิดแก๊สได้แล้วลูก จ้ะลูกสาวเรียกมาชิม จะลองชิมก่อนลูกสาวบอกว่ามันเหมือนจะเค็มไหมเก็บของด้วยลูก ไม่ได้เก็บอะไรเลยครัวรกมากวันนี้ ก็อร่อยอยู่ ก็อร่อยแต่มันเหมือนน้ำตาลเยอะไปหน่อยเดียว แต่มันก็ยังโอเค
แต่ว่าหนูก็ไม่ได้ใส่เยอะนะ ใส่น้ำปลาหน่อย
ใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาดับหวาน จ้ะ จ้ะอาหารมื้อนี้ผัดกะเพราหมูสับใส่กุ้งด้วยมันหวานกุ้งหรือเปล่าลูก หรือว่า
ไม่รู้หวานอะไร
เก็บ กุ้งหวานก็เอากุ้งทำน้ำตาลหมดเลยเนาะลูก
กุ้งคนละกี่ตัวนะ
4ตัว นี่จ้ะกุ้งคนละ
ไม่ห้าตัว
4-5 ตัว มื้อเย็นวันนี้ อันนี้เป็นของลุงป๊อปนะจ๊ะ
I think that he's going to get back to his roots a little bit, and that may mean a little bit more running than maybe expected with the three wide receivers that they have on this team. But we'll have to wait.
อร่อยไหมลูก
อร่อย
ทำเองอร่อยเองชมตัวเองใช่ไหม <laughs> จ้ามากินด้วยกันนะจ้ะอร่อยจ้ะ ลูกสาวกับลุงป๊อปหนีไปนั่งกินตรงที่ดูทีวีไม่อยากเข้ากล้องกับน้อยคิดดูจ้ะ ทิ้งให้น้อยกินอยู่คนเดียว
The biggest challenges they faced, keeping other homesteaders' hopes alive.
วันนี้เป็นทีม เอ๊ะแล้ววันนี้เป็นวันที่ว่าเขามีอเมริกันฟุตบอลลุงป๊อปแกจะชอบดูไง แกก็ไปดูอเมริกันฟุตบอล กินข้าวตรงที่นั่งดูทีวี จริงๆบ้านน้อยก็ไม่ใช่ว่ามีระบบระเบียบจะต้องมานั่งล้อมวงกินกันทุกเวลาเลยจ้ะบางครั้งก็ ไปนั่งกินหน้าทีวีกัน จานใครจานมันดูทีวีไปกินไปอย่างนี้ก็มีจ้ะคือแบบ
After an extreme historic winter,
ไม่ค่อยแบบมา นั่งโต๊ะอาหารประจำเท่าไหร่หรอกจ้ะ
the sun's warming rays bring the rapid snowmelt of spring to the 40. Marty, with the help of the homestead from the fallout of this chaotic weather.
จ้ะลูกสาวเขาทำแต่ไม่ค่อยเผ็ดเขากินเผ็ดกันไม่ค่อยได้ด้วย
Because in Alaska, nothing comes easy.
มันก็จะมีนี่จ้ะพริกไว้กัดกิน
All right, look at this.
อย่างเงี้ยกัดทีก็รู้สึกเผ็ดหน่อยค่อยสู้ซ่าหน่อย
Here she comes.
ถ้ากินมันไม่เผ็ดเลยมันก็ไม่อร่อยเนาะ
They call this overflow, or the to investigate where
อันที่น้อยกินมันยังเล็กจะไม่ค่อยแก่
this overflow or this flooding under the snow is coming from. The groove is being cut right through the center of our property. In fact, right across the only... The appeal of the 40 has always been its proximity to sooner than expected.
จ้ะวันนี้หน่อยก็คงต้องลากันแค่นี้เลยเด้อจ้ามาทำผัดกะเพราแล้วก็กินให้ดูนิดหน่อย
To protect this homestead?
มาทักทายกันสั้นๆนะจ๊ะขอให้ทุกคนโชคดีเด้อจ้า ถ้าชอบคลิปน้อยก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะจะได้มีกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
It looks like it holds water, huh?
กัดพริกโชว์สักเม็ดไหม
Three generations.
ก็ธรรมดา สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้อยกับลูกสาวจะมาทำผัดกะเพราจ้ะพอดีมีคนที่ดูคลิปน้อยประจำบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่ทำคลิปทำกับข้าวเลยนะเขาบอก <laughs> ลูกสาวหัวเราะทำไม ฮะหนูหัวเราะทำไม
ต่อ
ลูกสาวคำน้อยแต่ก็พูดไม่ได้คือมีคนบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่ทำคลิปทำกับข้าวเลยนะน้อยคือน้อยกับลูกสาวน่ะไปทำงานน่ะมันเจอแต่กระทะเจอแต่ทำอาหารประจำอยู่แล้วมันก็เลยเห็นกระทะแล้วตื่นลูกสาวตื่นกระทะกลัวกระทะ คือเขาเห็นกระทะแล้วเขาบอกเขากลัวแล้วแม่ทำคลิปไม่ได้ลูกสาวเขาขำแม่
พูดต่อ
คือ เดี๋ยวแม่เอาเริ่มต้นสวัสดีเลยหนูพยายามฝืนอารมณ์ให้ได้นะ
ไม่รู้ทำไมหนูขำเสียง
ก็